สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาทำหมกหน่อไม้กันนะคะ อันนี้ก็คือข้าวเบือเซไว้ข้าวเหนียวนะคะ นี่ อันนี้คือน้ำใบยะนางนะคะ ที่ซื้อในคลิปเมื่อวานเนาะค่ะ หมกหน่อไม้ อันนี้เขาต้มในน้ำที่สองแล้วเด้ค่ะพี่น้อง น้ำที่สองแล้ว แล้วก็ให้มันจืด แล้วก็ให้ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ถุงเนาะ มันก็ต้องสมมีหยังต้มให้มันจืด ยังแต่บ่ทันได้มีหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง นี่ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อว่าสิเป็นจั่งใด ครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจั่งใดแน่นี่นะไอ้ตอนนี้เราก็ใส่ใบยะนางแล้วนะคะ ใส่ใบยะนางแล้ว อันนี้เราตำอันนี้แล้วพี่น้อง ตำตะไคร้แล้วก็ ตะไคร้แล้วก็พริก เดี๋ยวเราก็จะใส่หอมแดงด้วยนะ หอมแดง เราก็จะใส่ข้าวเบืออันเว้าเรื่องเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง ข้อยก็ถ่าย มันมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ข้อยเด้ เพิ่นว่า ดูสภาพตัวเองนะ ถ้าไม่มีตังค์ผู้ชายจะรักไหม นู่นนี่นั่น ข้อย ข้อย ข้อยบ่ได้ว่าเลาด่าเด้ ข้อยว่า ถ้าดีมา เขียนดีมา เฮาก็ดีกลับ เฮาความหมายน่ะนะพี่น้อง ถ้าดีมาเราก็ดีกลับ ไอ้ถ้าด่ามาเราก็ด่ากลับ ตรงไหนด่า ไม่ดูสภาพตัวเองนู่นนี่นั่นกูยังบ่ทันได้ว่ามึงด่ากู กู กู กูแปลความหมาย กูหมายความนั่นว่า ดีมากก็ดีกลับ เฮ้ย ทนายก็ขี้คร้านไปเถียงพี่น้อง คันเว้ากันด่ากันไปมันก็สิแบบว่ายาวเนาะ ความหมาย อากาศร้อนบ่จักอยู่ทางพู้น <laughs> หม้องเพิ่นอยู่ บ่เข้าใจ นี่พี่น้องก็สิความหมายก็นี่ นี่นะคะ ข้าวเบือ ถ้าใส่ข้าวเบือลงไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะข้นเกินไป เราก็สิเหยาะกะทิลงไปนำนะคะพี่น้อง เพื่อความเข้มข้น แต่ว่าเสร็จจากนี้แล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราก็สิไปซื้อไอ้หมูสามชั้นมาคั่วใส่ มันจั่งจะแซ่บนะคะ พี่น้องขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าปลากระดีนะคะ นี่นะ ตองน้ำปลาร้าใส่ก่อน เราจั่งใส่เครื่องไอ้นั่นเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ ก่อนที่ใส่เครื่องอย่างอื่นตองน้ำปลาร้าก่อน ของแซ่บ ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง ถ้าเราใส่ปลาร้าไม่ถึงมันก็จะไม่อร่อยนะ มันสิบ่แซ่บเนาะ แต่ว่าบ่มีแต่ผัก ผักอีตู่พี่น้องบ่มี มันจะเป็นแนวใดนี่พี่น้องวะ หมกหน่อไม้ต่างแดน ครัวเรืองแสน แซ่บที่สุด ใส่ปลาร้า ใส่หลายก็แซ่บหลาย นี่ค่ะพี่น้อง เราบ่มีผักอีตู่เด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ยังบ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อ แม่นหยังล่ะนี่หน่อไม้ติ โอ้ เสียนบ่ได้ ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าใบมะกรูดเนี่ย ใส่แทนผักอีตู่ให้มันหอมเนาะค่ะ นี่ยังไม่ได้เหยาะกะทิลงนะ ขอให้ ให้น้ำมันบกก่อนนะคะ ให้น้ำใบยะนางมันบกลง จั่งแซ่บ ใส่ข้าวเบือเข้าใส่มันก็สิแข็งละพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง น่ากินหรือเปล่า หมกหน่อไม้ มันเดือด เป็นจั่งใดนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่กะทิ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะพี่น้อง มีตะไคร้เขาซื้อมาแบบสำเร็จรูป ก็จะมีตะไคร้ มีพริก มีข่า หม้อนี่แพง แพงที่สุด ก็จะทำลูกค้าสั่งสิบหมกนะคะ ประมาณร้อยยูโร ร้อยยูโรตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามพันกว่า หม้อนี่สามพันกว่าเด้อพี่น้อง หมกละสิบ เพราะว่าใบยะนางก็สดนะคะ แล้วก็หน่อไม้ หมูสามชั้นรวมๆแล้วเขาก็ไปขายกับหมกละสิบ หมกละสิบ หมกละสิบยูโรนะคะ สิบหมก สามพัน นี่จังไดล่ะ บางเมืองก็ประมาณร้อยยูโรนะคะพี่น้อง คนขยันอยู่ไสบ่อดตายดอก เนาะพี่น้องเนาะ ที่ไหนก็ไม่อดตาย ถ้าเรารู้จักทำมาหากิน เราขยัน เฮ็ดอันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ เสริมกัน เห็นเขาเจ้าไปขาย แป๊บๆก็ได้เงิน สามร้อย สี่ร้อย เออ สามร้อยก็หมื่นหนึ่ง เออ ไปหาบ้านเราอยู่ไสสิได้เงินหมื่นเนาะ จะว่าบอกกับคุณแฟน ถ้าคุณแฟนมาได้ก็เฮ็ดกับข้าว เขามารับฮอดหัวบันไดเรือนเรา เราเฮ็ดเป็นกล่องเป็นกล่องไว้ ให้เขามารับนะพี่น้อง ตอนนี้มีออเดอร์สั่งมา หมูสเต็กกัน ร้อยยูโร แล้วก็ไก่สเต็กอีกร้อยยูโร ถุงละสิบนะนะพี่น้อง มันบ่มีเวลาเฮ็ด เสียดายเสียดายพี่น้อง เงินตั้งเจ็ดพันพู้นเด้อ ถ้ามีเวลาเฮ็ดนี่ก็โอ๊ย มันใกล้สิเมือแล้วก็ต้องเตรียมสิ่งเตรียมของอะนะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องซื้อของกระจุกกระจิก ย้านหลงย้านลืม ช็อกโกแลตไปฝากลูกหลานแหน่ อยู่ไทยแหน่ อยู่ลาวแหน่ แล้วก็ของฝากของต้อนพี่ติ๋มพ่อน้องภูมิ ผู้เขาเบิ่งตาเบิ่งยาย เบิ่งเรือนเบิ่งซานให้ ก็ต้องมีของฝากของต้อนเขา ติดไม้ติดมือ นี่เราใส่กะทิลงไปแล้ว อันกะทิกล่องน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เหลือไว้ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มันพอกระเทินแหม จ่งไว้ใส่ตู้แข็งมันก็สิพอกระเทิน ก็เลยใส่เบิด อืม ใส่หมดเลย จะได้หอมๆ เห็นบ่ หน้าตาก็เข้มข้นขึ้นมา เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือลงไปอีก ตอนนี้เขาสิเคี่ยวให้มันน้ำบกก่อนนะคะ จะมีน้ำใบยะนาง แล้วก็กะทิ น้ำปลาร้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งนัว เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่รับเข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจกันไปกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เออ อย่าโกรธอย่าเคืองอย่าฮ้ายอย่าด่ากันเถาะ คนเราอยู่บ่ได้พอร้อยปี ด่ากันไปก็ตายจากกันคือเก่าเนาะค่ะ พยายามคิดบวก อย่าสิคิดลบต่อกัน เพราะว่า เราสิมาเสียดายคืออีตอนที่ตายพู้นเดะ โอ๊ย คือลืมเฮ็ดความดีแท้ ก็สิว่า เห็นไหมหน้าตา บัดนี้เรา โอ้ไฟไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ไฟค่อยๆ ให้มันบกลงนะพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวเขาจะไปซื้อหมูจักหน่อยนี่ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเปิดก่อน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็อาจสิเปิดประมาณแปดโมงเช้า แต่ว่าตอนนี้ก็สิแปดโมงเช้าแล้วล่ะว่า อันลูกค้าว่าใส่หมูมาหลายๆแหน่เด้อ ว่าซั่นหมูสามชั้นเอามาคั่วใส่ เอามาคั่วเอามาลวนก่อน เพราะว่ากินข้าวกินหมูมันออก คั่ว นะ บ่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าน้องก้อยนี่สิไปซื้ออันนั้นมาใส่ จะไปซื้อหมูสามชั้นนะคะพี่น้อง ครัวเรืองแสน ผมโทรถามคุณแฟนก่อน เป็นไงพี่น้อง
กำลังจะเปิดประตูให้
การ์ตูนให้ทำไม
อีรอนโทรมาหามันให้
มันให้ขึ้นฮอดเจ้าสวัสดีพี่น้องก่อนนี่
จ้างน้ำมันละจะมันให้ไปแล้วเอาเพิ่มแล้วไง
ลูกชายร้อง
สวัสดีเลยแม่เราบอก
สวัสดีครับ
สี่โมงครึ่งพอดีนะ
อ้าว ตื่นไม่ได้เหรอ
ทำ ทำอะไรอยู่กับใครไหน เปิดให้ เอฟ ซี ดูซิ
โอ้ลง
ฮะทำอะไรอยู่กับใครบ้าง
กินแม่งกันแล้ว นั่งลิ้นซองมันจะเหม่อเนาะ
กินเมี่ยง
จะเหม่อฮะบักตุ้นมันให้ฮะนะ
อืม อยู่บ้านไอทหาร ไหน
มันก็ซองมันมืดเลยลูกมันนี่นะ
ไหนกลับกล้องดูซิ
แต่ว่ายังได้อยู่เรามาเบิ่งแล้วว่าในน้ำเด้อมันยังยากมันไม่ได้แห้งคนอื่น
เพราะว่านี่พี่น้องจะเลือกตน
ยังเอาได้แต่ว่ามันมันยังขี้เล่นขี้ลายนั่นแหละ เออมีแต่ตอนแรกเรามาเซ่
อืม คุยกันเรื่องหลาน เลี้ยงไปเลี้ยงมาช่วงบ่สบายนี่
พ่อจี้
ตานายคือหยัง โอเคหวัดดีพี่น้องแน่นี่ บ๊ายบาย ทำอะไรกันอยู่
บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ ค่าลูกค่าหลาน
อืม
ลายล่ะ จะเน่าแปดพันไม่ได้เอาเงินนะตาย มันจะมาแล้ว
ครับ
บ๊ายบาย
นี่พี่น้อง เพราะว่าไอ้ ลูกชายหายไปใส่บัวได้ <laughs> ตายก็จะจบมาอุบลนี่ นี่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งจ้า